สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอารยาเจริญสุข อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 2 โรงเรียนเพ็ชระศึกษา ผู้อำนวยการ ชื่อนางทัศสินสินสุรเวช ผู้รับรองใบอนุญาต ชื่อนางพัชรีสินสุรเวชค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศ ชั้นที่ 1 นะคะ ก็คือชั้นโทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นที่อยู่ติดกับพื้นดิน ซึ่งจะมีอุณหภูมิลักษณะเด่นก็คือ จะมี อุณหภูมิค่อยๆลดต่ำลงตามระดับความสูง 6.5 องศาเซลเซียส ซึ่งเรียกการลดของอุณหภูมิว่า อัตราการเปลี่ยนของอุณหภูมิตามความสูง บริเวณเส้นสูงสุด สูงประมาณ 16-17 กิโลเมตร ขั้วโลกประมาณ 8-10 กิโลเมตร สุดเขตของโทรโพสเฟียร์เรียกว่าโทรโพพอส อุณหภูมิที่โทรโพพอสประมาณ 80 องศาเซลเซียส และขั้วโลกประมาณ -55 องศาเซลเซียสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิศยามีศรี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 2 โรงเรียนเพ็ชระศึกษา ครูประจำชั้นชื่อคุณครูอนงค์ แก้วแกมทอง ผู้อำนวยการนายทักษิณสินธรเวช วันนี้ดิฉันจะออกมา พูดเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศค่ะ ชั้นบรรยากาศที่ 2 ชื่อว่าโทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่สูงจากโทรโพพอสขึ้นไปจน ถึงระดับ 15 ประมาณ 50 กิโลเมตร บรรยากาศชั้นนี้ ไม่ลดลงตามความสูง เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเรียบ เหมาะสำหรับเครื่องบิน ที่จะทำการบินในบรรยากาศชั้นนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพลมาทาน ผมเรียนอยู่ชั้น อ๋อ เอ้ย ชั้นเมโซเฟียเป็นชั้นบรรยากาศ ที่อยู่เหนือสตราโตพอสขึ้นไปจนถึงระดับความสูงประมาณ 80 กิโลเมตร อุณหภูมิของเมโซพอสจะอยู่ที่ประมาณ-140 องศาเซลเซียส ดังนั้น เมโซพอสจึงเป็นระดับที่มีความหนาวเย็นของบรรยากาศ มากที่สุด วัตถุที่มาจากนอกโลกเช่น อุกกาบาต จะถูกเผาไหม้ใน ชั้นนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวุฒิ กุลบุตรครับ ชั้นนี้ชื่อชั้นเทอร์โมสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่เหนือเมโซพอสขึ้นไปจนถึงระดับ 400-500 กิโลเมตร บรรยากาศชั้นนี้จะมีอุณหภูมิสูงถึง 227 ถึง 1,727 องศาเซลเซียส เนื่องจากมีแก๊สที่ดูดกลืนรังสีจากดวงอาทิตย์ได้ดี ที่ระดับประมาณ 100 ถึง 300 กิโลเมตรของชั้นบรรยากาศ ช่วงนี้มีชื่อเรียกว่าไอโอโนสเฟียร์ ขอจบการนำเสนอนี้ครับ